สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ลูกค้าในช่องของแหม่มรถสวยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะมีรถมานำเสนอเลย นั่นคือ Honda Civic นะคะ เป็น เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ค่ะลูกค้า ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวปลดระวางนะคะ ลูกค้ารถไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจรีบติดต่อแหม่มมาเลยนะคะ เบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับลูกค้ารายได้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามารถขอโทษค่ะ รายได้ สามหมื่น บาทค่ะ สามารถซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นรถบอดี้สีเทาดำนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะ เป็นโฉม Honda นะคะ ลูกค้าป้ายทะเบียนยังเป็นนะคะ เป็น แปดกไก่ททหาร แปดสองศูนย์ศูนย์ นะคะ จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ลูกค้า เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของไฟค่ะ ไฟจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ และยังไม่พอค่ะ ยังได้ไฟตัดหมอกมาให้เราด้วยนะคะ เป็นรถที่ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ เข้ามาเพิ่งใช้ได้หนึ่งสัปดาห์นะคะ และข้างๆยังมีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของยางค่ะ ยางก็จะได้ยางเป็นยางปีใหม่ๆนะคะ ลูกค้าและเป็นแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ารถไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะในส่วนของกระจกค่ะ กระจกคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ที่จับนะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า รอบๆตัวรถสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวแบบพาไปดูรอบๆตัวรถก่อนนะคะ ในส่วนของยางหลังค่ะ นี่เลยนะคะ ยางก็เป็นยางดอกได้ดอกยางใหม่ๆแล้วแม็กเนอะคะอลอยขอโทษค่ะเป็นแม็กจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถมาลอง test ได้ได้นะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายคันนี้ค่ะจะได้เป็น แอล อี ดี นะคะ ลูกค้า และยังไม่พอยังมีไฟทับทิมแล้วก็ติดสเกิร์ตข้างหลังมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามีตราสัญลักษณ์ของ Honda นะคะ Civic คันนี้เลยนะคะ ลูกค้ารอบคันนะคะ ลูกค้าบอกก่อนเลยว่าติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟขอโทษค่ะ ในส่วนของน้ำมันนะคะ สามารถเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า รองรับ อี สิบ อี แปดห้า ได้แล้วนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันก่อนนะคะ ลูกค้า ขอขออนุญาตเปิดรถนิดนึงนะคะ สำหรับนะคะภายในรถคันนี้ค่ะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าภายในค่ะจะเป็นสีดำนะคะตัดคอนโซลสีครีมเลยนะคะ จะเป็นปุ่มในส่วนของ Push Start นะคะ ลูกค้าพวงมาลัยค่ะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สามารถรับเสียงเพิ่มเสียงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนิดนึงค่ะ ในส่วนของเบาะค่ะ เบาะคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมมีลวดลายให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของนี่เลยนะคะ เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอันนี้นะคะ ที่ปรับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ขออนุญาตเข้ามานั่งข้างในนิดนึงนะคะ ในส่วนภายในค่ะภายในจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ มีจอให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะคอนโซลของเขาจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ลูกค้าภายในสะอาดนะคะ ดูกว้างนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบสาวก เอฟ ซี นะคะ Honda นะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นที่วางแก้วให้เราด้วยนะคะอ่าหมายขออนุญาตเปิดนี่นะคะ ลูกค้า นี่เป็นที่เก็บใส่อุปกรณ์สัมภาระนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ไปไหนหายห่วงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแหม่มโชว์ให้ดูก่อนนิดนึงเลยนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์แค่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของนะคะ ผู้โดยสารกันบ้างค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารคันนี้นะคะ จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ เป็นสีครีมตัดกับคอนโซลสีดำเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปด นะคะ เป็นเครื่องและยังไม่พอค่ะลูกค้าที่รองพื้นนะคะ นี่เลยมีผ้ายางมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ เป็นรถที่แบบ ใครที่หลายๆคนใฝ่ฝันคันนี้นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มและรถไม่ช้ำด้วย ไมล์น้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระรถคันนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดรถนิดนึงนะคะ ที่เก็บสัมภาระรถคันนี้ค่ะ ลูกค้าสังเกตให้ดูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตรายละเอียดของเขานะคะ ทุกตัวทุกน็อตทุกตัวค่ะ ลูกค้าไม่ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดนิดนึงค่ะ นี่นะคะมันเป็นไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่ของเขาแม่แรงนะคะ นี่เลยนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ลูกค้าที่เก็บอุปกรณ์นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลย สามารถจุบรรจุของได้เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาดูรายละเอียดค่ะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างเราตามแหม่มมาได้เลยค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้าสำหรับห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ของเขานะคะ ลูกค้าแห้งสนิทเลยน้ำมันไม่เยิ้มนะคะ ลูกค้าเป็นรถเดิมๆนะคะ เครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าติดต่อมาเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของน็อตนิดนึงค่ะน็อตทุกตัวยังไม่ขยับค่ะ ยังอยู่ในโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ น้ำมันไม่เยิ้มด้วยนะคะมอกค่ะ สัญลักษณ์ยังครบเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของแบตเตอรี่นิดนึงนะคะ แบตเตอรี่นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังได้เป็นปีใหม่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า สำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะลูกค้า Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สองจุดเจ็ดเก้า ขอโทษค่ะ รายได้นะคะ สามหมื่น บาทค่ะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ฝากนะคะในช่องของแหม่มรถสวยไว้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหม่มด้วยนะคะ และนะคะลูกค้าเบอร์แหม่มค่ะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ ลูกค้าและนะคะออกได้ต่างจังหวัดก็ออกได้ติดแบล็คลิสต์ออกได้นะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเลยนะคะ ลูกค้ามาดูรถมา test drive ได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ ใครที่มาออกรถกับแหม่มนะคะแหม่มแถมประกันเครื่องเกียร์นะคะให้ หก เดือนเลยนะคะ และลดค่าดำเนินการให้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ และพบกับแหม่มใน อี พี นะคะ หรือคลิปถัดไปนะคะ ว่าแหม่มจะมีรุ่นอะไรมานำเสนอลูกค้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ